ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ้าวโอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการท่องไปกับนายเกษตรครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยผมได้แบกต้นไม้ต้นนี้มาเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าต้นอะไรต้นนีออนครับคุณผู้ชมครับ เมื่อในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะมาเนี่ยนะฮะผมได้แวะที่สวน ตลาดไม้ดอกไม้ประดับนะครับของตำบลโคกวดนะครับไปที่สวนเปรมพิรักษ์ ไปหาคุณต๊อกครับมาเฮียต๊อกไปปรึกษากันว่าเฮียต๊อกครับเนี่ยผมอยากจะเล่นบอนไซเนี่ยนะครับผมควรจะเอาต้นไม้ไหนไปหัดดัดหัดเล่นบอนไซพี่ต๊อกเจ้าของ สวนเปรมพิรักษ์ก็บอกว่านี่เลยเอาเจ้าต้นนีออนนี่แหละไปหัดดัดหัดเล่นกันนะโอ้โหดัดง่ายดัดออกมาแล้วสวยด้วยแล้วก็เมื่อได้มาเรียบร้อยแล้วพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอขอบคุณเฮียต๊อกนะครับเจ้าของสวนเปรมพิรักษ์อยู่ที่ตลาดไม้ดอกไม้แบบเทศบาลตำบลโคกวดเนี่ยนะครับ ก็แนะนำผมบอกว่าได้ต้นไม้นี้แล้วให้ไปหาอาจารย์ชวลิตไคยนันท์ <laughs> อาจารย์ชาวลิตเนี่ยอยู่ที่บ้านหนองกระทุ่มเนี่ยแหละครับข้างๆข้างหลังโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาให้ยกต้นนี้ไปหาอาจารย์ชาวลิตแล้วอาจารย์ชวลิตเขาจะสอนวิธีการดัดบอนไซผมจะลองดูว่าภายในครึ่งชั่วโมงนี้อาจารย์ชวลิตจะสอนผมดัดบอนไซแล้วเรียนรู้เรื่องบอนไซได้หรือไม่เดี๋ยวเรายกต้นนี้ไปหาอาจารย์ชวลิตกันครับตามผมมาเลยครับโอ้ยวันนี้แหละผมจะดัดเจ้าบอนไซให้ได้ครับคุณผู้ชมครับตามมา
ท่องละไปทั่วเมืองไทย
ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาถึงคฤหาสน์ของอาจารย์ชวลิตแล้วครับ <laughs> แล้วแบกต้นไม้นี่มันเหนื่อยมากเลยยังไม่เห็นเจ้าของบ้านเลยครับอาจารย์ชวลิตครับ
ครับครับ
เอ้าอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับโอ้โห
อ๋อสวัสดีนายเกษตรสวัสดีนายเกษตรโอ้
คุณผู้ชม
วันนี้มี
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตวางก่อน
เชิญครับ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 
ครับ โอ้ หนักมากเลยอาจารย์ครับ
ฮะนายเกษตรมีอะไรให้ผมรับใช้ครับวันนี้
โอ้โห อาจารย์ครับพอดีผมไปหาเฮียต๊อก
ครับครับ
เจ้าของสวนเป็นพิรักษ์
ที่ตลาดโคกกวดใช่ไหมครับ
ใช่ตลาดโคกวนเนี่ยบอกว่าจะซื้อต้นไม้มาให้อาจารย์ดัดสดช่วยผมสอนดัดบอนไซ
เออ อ่า
พี่ต๊อกก็เลยบอกนี่ให้ต้นนี้มาเลยต้นนีออนไม่กี่ร้อยเอง
ครับ ต้นนีออนครับครับเออโอ้ราคาถูก
ก็เลย ถูกครับก็เลยให้ผมเอาต้นนี้มาหาอาจารย์
ฮะ โอ้ยินดีครับ
ผมก็เลยว่าอาจารย์ครับสอนผมได้ไหมครับ
โอ้ยินดีอย่างยิ่งยินดีอย่างยิ่งครับ
ผมจะได้ดัดบอนไซเป็น
ครับ
อาจารย์
ก็คิดว่า
ภายในครึ่งชั่วโมงผมเรียนรู้ได้ไหมครับ
15 นาทีเสร็จครับ
15 นาทีเสร็จ
ครับ
อย่างนี้แหละครับอาจารย์ครับเอางี้อาจารย์จะสอนผมตรงไหนเราจะเริ่มต้นยังไง
ครับครับ เอาเชิญเชิญทางนู้นเลยดีกว่าครับเชิญทางนู้น
เอาตรงนู้นเลยเอาเตี่ยแต่โอเคงั้นป่าคุณผู้ชมตามมาครับตามมาครับโอ้
ครับครับ ครับ
ต้นมันใหญ่เหมือนกันนะอาจารย์
ครับ
<laughs> ไว้ตรงไหนครับอาจารย์
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับครับครับ
โอ้ตรงนี้เลยล่ะครับ อึ๊บ ตอนนี้เจ้าต้นไม้ของผมเนี่ยต้นนีออน
นีออนนะฮะ
ก็มาอยู่เตรียมพร้อมที่จะถูกอาจารย์เชือดเฉือน
ครับ
ตัดแต่งทรงให้มันสวยงามเอางี้อาจารย์ครับก่อนที่เราจะมาเริ่มดัดบอนไซอาจารย์บอกว่าจะสอนผมดัดภายใน15 นาที
ครับ
นะฮะหลังจากที่เราเริ่มตัดกิ่งแรกออกไป
ครับ
<laughs> แต่ตอนนี้เรามาคุยกันก่อนว่าสำหรับนักเลงบอนไซในอนาคต
ครับ
ที่ว่าเขาจะหัดดัดบอนไซเนี่ยควรจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรในการตัดแต่งกิ่งบอนไซนอกจากต้นไม้ที่เหมาะสมในทางอุดมคติแล้วว่าต้นนี้เราจะดัดออกมาแล้วสวยงามเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาก่อนนะอาจารย์
ครับ ก็มีง่ายๆแค่นี้นะครับ
มีอะไรฮะ
อันนี้ก็คร
โอ้โหี
มงับนะฮะครีมปากนกแก้วครับสำหรับงับกิ่งใหญ่ๆฮะครีมปากนก้แก้ว
ครีมงับ โอ ค่ะฮะ
ครับแล้วก็อันนี้ก็ไว้สำหรับ
ตัดแต่งกิ่ง
ตัดแต่งกิ่งครับ
แล้วก็
อันนี้ก็ตัดละเอียดอีกทีนึงตัดซอยละเอียดนะฮะ
อันนี้มันมีดหมอกรรไกรหมอป่ะครับ
<laughs> คล้ายๆ forceps นะฮะคล้ายๆ forceps
<laughs> ฮ่าฮ่า
ครับครับแล้วก็มีอันนี้อีกอันไว้สำหรับเขี่ยรากเขี่ยดินนะฮะเวลาเราจะจัดรากลงกระถางนี่แล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยเขี่ยเขี่ยเขี่ยให้ดินนั้นออกมา
อ่า แกะเกลี่ยดินอะไรเงี้ย
ฮะรากซึ่งเขาพันกันม้วนกันอยู่เนี่ยเขาก็จะกระจายออกมาเป็นเส้นเป็นแนวสวยงาม
ครับ
ซึ่งตอนท้ายๆเดี๋ยวจะลงกระถางให้ดูเลยนะครับ
เราจะรู้แต่ว่าคุณผู้ชมครับดูสิครับ เซียนไม่เซียนนักเลงไม่นักเลงดูลักษณะมีดและอุปกรณ์สิครับ <laughs> ถ้าเกิดโดนมือผมเนี่ยก็คงฉีดยาสัก 4-5 เข็มกันบาดทะยัก
ครับเข้าฮะเข้าคมฮะเพราะทุกอย่างต้องคมกริบฮะ
ทุกอย่างต้องคมโอ้โหแต่ว่านี่ใช้งานมาโชคโชนมาก
ฮะ ครับ
อ่ะนอกจากมีดในการตัดแต่งและครีมแล้วทีนี้ในตัวดัดทรงดัดอะไรอาจารย์ใช้อะไรในการดัดทรงครับ
ใช่ ต้องใช้ลวดฮะลวด
โอ้ลวด
ซึ่งมีหลายไซส์ด้วยกันนะฮะมีหลายไซส์ด้วยกันไซส์เล็กที่สุดฮะ
ลวดนี่มันต้องเป็นลวดดัดบอนไซชนิดพิเศษเลยด้วยฮะ
ครับก็เป็นลวด
หรือว่าลวดอลูมิเนียมทั่วๆไป
อลูมิเนียมทั่วๆไปก็ได้ครับ
โอ้ฮะอาจารย์ครับเดี๋ยวมา
ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือกระถางอีกอันหนึ่ง กระถาง
ฮะกระถางใบนี้ครับ
บอนไซจะสวยอยู่ที่กระถางด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่ากระถางนี่เป็นตัวเสริม
ฮะ
บุคลิกของต้นไม้
ครับ
ให้ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับไม้ใหญ่ในธรรมชาติ
แล้วเวลาดัดบอนไซคนดัดบอนไซเซียนบอนไซจะต้องร้องเพลงเป็นทุกคนไหมครับ
<laughs>
<laughs>
คือผู้ที่ดัดบอนไซหรือเล่นบอนไซเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะเกิดศีลนะฮะเกิดสมาธิและเกิดปัญญาทุกคน เพราะฉะนั้นทั้งศีลสมาธิปัญญาทั้ง3ประการนี้ ก็จะทำให้บุคคลคนนั้นมีความสุขครับ
อารมณ์ดีแล้วก็ชอบร้องเพลง <laughs>
อารมณ์ดีครับ ชอบร้องเพลงแล้วก็มี คือหลังจากที่มีสมาธิเรียบร้อยก็ปัญญาก็จะเกิด
สติมาปัญญาเกิด
สติมานะฮะปัญญาก็เกิด สติเตลิดปัญหาจะเกิดมากมายครับ
โอ้โห ครับ <laughs> ไม่ต้องพูดกันต่อแล้วครับตอนนี้ไม่รู้สติใครเตลิดเปิดเปิงไปแล้วครับอ่ะกลับมานั่งตรงนี้ดีกว่าครับเราก็รู้ได้แนะนำอาจารย์ก็ได้แนะนำอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจารย์ครับ
ครับ
นิดนึงครับเมื่อกี้เนี่ยผมไปซื้อต้นนีออนเนี่ยมาจากสวนของพี่ต๊อกที่สวนเปรมพิรักษ์เนี่ย
ครับ
ตลาดโคกกวนเนี่ยไม้ดอกไม้ประดับที่โคกกวนเนี่ยเผอิญ คนที่ดูรายการคุณผู้ชมที่ดูชมรายการเราอยู่นะ
ครับ
มีต้นมะขามหลังบ้านมีต้นข่อยอยู่หลังบ้านหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรต้นชาฮกเกี้ยน
ครับ ครับ
หรืออะไรพวกเนี้ยอยู่หลังบ้านเนี่ยเขาเอามาทำบอนไซได้ไหมอาจารย์นิดนึงเลยก่อนที่เราจะเริ่มดัดกันเนี่ย
โอ้นั่นน่ะ อันนั้นถือว่าเป็นวัตถุดิบชั้นหนึ่งเลยครับ
อุ้ยเหรอฮะอาจารย์
ซึ่งอยู่รั้วบ้านท่านนะฮะท่านลองเดินออกไปดูหลังบ้านหลังจากจบรายการนี้ลองเดินออกไปดูนะครับ
ครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่ในช่วงนี้เราก็ได้พูดคุยเรื่องของอุปกรณ์แล้วนะครับแล้วก็ วัตถุดิบที่จะมาเล่นบอนไซเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยนะครับไอ้เจ้าต้นนีออนของผมต้นนี้เนี่ยที่แบกหิ้วมาไกลจากโคกกวดเนี่ย
ครับ
มันจะแปลงร่างแปลงโฉมออกมาเป็นยังไงแล้วก็ผมจะดัดบอนไซได้ไหมภายใน15 นาทีพักกันสักครู่หนึ่งก่อนในช่วงหน้าเรามาจะชำแหละไอ้ต้นนี้
ครับ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาเฉลยคำตอบไอ้ต้นนี้จะออกมาแปลงรูปแปลงโฉมเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าอาจารย์สอนผมเลยนะฮะ
ยินดีครับ
พักกันสักครู่หนึ่งครับ
ครับ
ท่องละไปทั่วเมืองไทย
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเข้ามาในช่วงนี้ช่วงที่ผมอยากมากๆอยากให้มันมาถึงมาตั้งนานช่วงที่ผมจะได้ดัดบอนไซต้นนี้ด้วยมือผมเองเลย
ครับ
และเชื่อว่าคุณผู้ชมจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับพร้อมยังครับเอาต้นไม้มายังต้นคอย <laughs> หรือว่าต้นมะขามที่อยู่หลังบ้านขุดมาเรียบร้อยแล้วนะวางไว้ข้างหน้าพร้อมยังครับอาจารย์
พร้อมนะฮะยินเชิญ
คุณผู้ชมพร้อมแล้วนะ
ครับ
อ่ะ เรียบร้อยครับตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเสกเนรมิตมาเรียบร้อยปิ้งจากนักวิทยาศาสตร์มาเป็น
โอเค <laughs>
คนดัดบอนไซแล้ว <laughs> จะเริ่มแรกเลยได้มาอย่างนี้แล้ววางบนตั๋งเรียบร้อยคุณผู้ชมทำไปพร้อมกับเราแล้วเราจะทำยังไงครับ
ครับ ก็แกะฮะตั้มแกะเลย
อ๋อให้ผมต้องแกะถุงหรือว่าเอา
ฮะ แกะถุงออก
ออกมาจากกระถางก่อน
ยกออกจากกระถางตอนนี้ก็ยกมาแล้วทีนี้เราก็แกะถุงออกนะฮะเพื่อจะได้ดูว่า
ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ ครับแกะออกมา
ลักษณะของรากเนี่ย กับโคนต้นเนี่ยสวยงามไหม
อันนี้อ๋ออันนี้ออกมาเลยใช่ไหมฮะ
เหมาะ เอาดึงออกไปเลยครับดึงออกไปเลย
ดึงออกมาเลยโอ้แล้วดินมันจะร่วงก็ปล่อยมันร่วงไปเหรอฮะหรือยังไง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ดึงออกไปเลยฮะดึงออกไปอย่างนี้
อ๋อที่เราแกะออกมาหรือว่ายกมาจากกระถางเนี่ยเราเพื่ออะไรฮะอาจารย์
ครับ ฮะ ก็ที่ยกออกมาเนี่ยก็เพื่อที่จะดูว่า
ฮะ
รากเนี่ยนะเขาสวยงามเป็นไปตามทฤษฎีของบอนไซไหม
อืม
โคนเขาได้ไหม
อ่าฮะ
วิธีตอนนี้เรายังไม่เห็นนะฮะว่ารากสวยไม่สวย
ยังไม่ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ดินปลูกไปหมด
ตั้มเอามีดเนี่ยเขี่ยออกฮะเขี่ยเป็นเส้นตรง
อ๋อมีดตัวนี้เหรอฮะ เขี่ยยังไงอาจารย์เขี่ย
ดึงออกเป็นเส้นตรง
แล้วมันจะโดนลากโดนอะไรไหมฮะ
โดนก็ช่างมันฮะให้ขาดไปเลย
ดึงออกมาเลยเหรอฮะอ๋อดึงไปแรงๆเลยฮะ
ลาก แรงๆเลยฮะลากแรงๆเลยโคน
อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ได้เลยครับ คือถ้าหากว่าเราได้เห็นโครงร่างอย่างนี้แล้วโครงรากนะฮะ
ครับ อย่างนี้เห็นโครงรากแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
เราจะเห็นว่ารากเนี่ยเขาเป็นรากโดยธรรมชาติ ซึ่งยุ่งเหยิงไปหมด นะครับอันนี้ไม่สวย
ครับ
ครับไม่สวยสำหรับ
คือ อันนี้คือรากนี่เป็นมันไม่สวยละมันเป็นธรรมชาติของมันมันจะพันลักษณะตอนนี้มันเป็นเนี่ย
คือ ฮะมันพันกัน
มันพันกันไปหมดแล้วไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ยุ่งไปหมด ครับ
ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้อาจารย์เราเห็นรากแล้ว
ราก บางอันที่ ไม่ถูกลักษณะเราออก
ลักษณะที่ว่าไม่ถูกลักษณะมันคืออะไรฮะ
คือมันขี่กันไปขี่กันมาหรือไขว้กันหรือไขว้กันนะฮะ
มันทับกันเหรอมันค่อยกัน เราควรจะเอารากตัวไหนไว้เอาตัวรากไว้
แล้วมันหมุน ก็ลากเส้นที่มันตรงออกมาจากต้นฮะตรงออกมาจากต้น
ตรงมาจากต้นอย่างนี้ลักษณะนี้อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เก็บไว้คุณผู้ชมดูนะฮะ
อย่างนี้ได้อันนี้ต้นนี้ กิ่งนี้ได้นะฮะ
อย่างนี้เก็บไว้แต่อย่างนี้ไม่แน่
ครับ อย่างนั้นต้องเอาออกนะฮะ
อ๋อนี่ต้องเอาออกแน่นอนอย่างนี้เก็บไว้
ครับ อันนี้เราเก็บไว้รากที่มันพุ่งตรงออกมาจากต้นนะฮะ อันนี้เราก็เอาออกครับเพราะมัน
อ๋อนี่เอาออกเลย
เกยไปทางนู้นฮะไม่สวย ครับทีนี้
อ๋อ ตัดออกเลย
<coughs> ครับ
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมนี่คือวิธีการทำรากนะครับต่อไปอาจารย์ครับเมื่อเราตัดแต่งรากดูที่รากมันไม่สมที่ว่าไม่สวยแล้วที่มันขี่กันไปขี่กันมาทับกันไปทับกันมาเนี่ย
ครับ ไขว้กันไปไขว้กันมาไม่สวย
อ่ะตัดแต่งไปเรียบร้อยแล้วต่อไป
ครับ
ดูอะไรต่อครับลำดับต่อไป
แล้วก็ดูว่า ไม้ต้นนี้ควรจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้าไม้
ดีสำคัญเลย
ฮะ ด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านไหนเป็นด้านหลัง
เราดูยังไงครับอาจารย์
ก็ต้องดูด้านที่สวยที่สุดในความรู้สึกของเรา
สวยที่สุดในความรู้สึกของเรา
ครับเช่น เราถ่ายรูปเนี่ยเรายืนตรงๆเนี่ยบางทีไม่สวย นะฮะแต่เราเอียงนิดเอียงหน่อยเนี่ยอาจจะสวยอาจจะเก๋ขึ้นมา
โอ้นี่ถือว่าเซียนเลยนะเนี่ยเซียนมุมกล้องรู้มุมกล้อง
ครับ เพราะฉะนั้นต้นไม้ก็เช่นกันฮะเราจะโชว์มุมไหน
ฮะ
ให้ผู้ชมเห็นแล้วเนี่ย มีความรู้สึกร่วมกับเราว่ามันสวย
อ่า
เราก็เอาด้านนั้นเป็นด้านหน้าไม้
อือฮึ
ส่วนอีกด้านนึงก็ถือว่าเป็นหลังไม้เพราะต้นไม้นั้นต้องมีมิติครับมีกว้าง
อืม อืมอืม
มียาวและมีลึก
อืมอืม
ถึงจะสวยครับ
อืม
ทีนี้ ต้นนี้ หน้าที่เหมาะเนี่ยหน้าไม้ที่เหมาะควรจะเป็นหน้านี้ครับ อันนี้ควรจะเป็นหน้าไม้ครับ
หน้านี้ เพราะว่า
เพราะว่า
ด้านนี้คือด้านหน้านะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูกล้องนะครับด้านนี้
หนึ่งก็คือ รากนะฮะสองข้างเนี่ยมันชัดเจนว่ามันวิ่งออกด้านนี้
อ๋อเราดูจากรากด้วยว่า
ดูจากรากได้รากมันพุ่งออกทางนี้
รากใหญ่ๆมันเนี่ยจะทุ่งออกด้านข้าง
พุ่งออกด้านข้างอย่างนี้ฮะ
อือฮึครับ
ถ้าเราด้านนี้เป็นด้านหน้ามันก็ แทงตากิ่งนี้ก็จะแทงตาครับ
อ๋อฮะฮะฮะ
แล้วก็กิ่งเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันจะเปิดนะฮะอย่างเงี้ยกิ่งเนี้ย
ครับ
กิ่งเนี้ยมันจะวิ่งออกไปสองข้าง
เขาจะออกไปด้านข้างไปอย่างนี้อือฮึ
สองทาง ออกไปด้านข้างฮะทำให้ไม่บัง
อ๋อนี่จะออกไปด้านข้าง
ลำต้น ครับออกไปด้านข้าง
ส่วน ตัวนี้เราจะต้องเปิดออก
ไม่แน่ฮะเราอาจจะตัดออกมาหลังก็ได้ฮะแล้วก็ด้านหลังนี่เราก็เอาไว้อย่างนี้
ไม่แน่ ด้านหลังคือช่างไม่เป็นไร
ครับครับ
ด้านหลังก็จะดูแบบแบนๆโล่งๆไปแต่ว่าด้านหน้าจะต้องมี
ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นส่วนลึก
รากคู่ออกมาด้านข้างลำต้นแล้วก็มี
ครับดูลำต้น
กิ่งที่ออกขนาดข้างไปด้วย
ครับครับ
อ๋อนี่คือไม้ด้านหน้า
ฮะนี่คือการกำหนดว่าจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้าอันนี้ต้องกำหนดนะฮะ
ฮะ เมื่อเรากำหนดได้แล้วนี่คือด้านหน้าเรียบร้อยแล้วอันดับต่อไปเราทำอย่างไรครับอาจารย์อย่างกับส่วนนี้
ครับ คือไม้ต้นนี้เนี่ยบังเอิญนะครับใบเขาเนี่ยไม่แน่น
ฮะ อือฮึ
ถ้าใบเขาแน่นเนี่ยเราจะต้องเด็ดใบออกทั้งต้นเลย
ครับ
เพื่อจะได้มองไอ้โครงสร้างของเขาเนี่ย ได้ทะลุ ว่ากิ่งไหนอยู่ตรงไหน
อ่า
การดัดตัดแต่งจะได้ไม่ผิดพลาด
ครับ
แต่บังเอิญต้นเนี้ย ใบส่วนล่างนี้ไม่มี
อืม
ทำให้ง่ายต่อการตัดแต่ง
อืม
นั้นก็มีวิธี ง่ายๆ นะครับท่านผู้ชม ถ้าจะลองทำดูก็จะต้องแม่นในการที่เราจะตัดกิ่ง
อ่า อ่า
ผมจะตัดเลยและดัดที่หลัง
อ๋อเหรออันนี้คือแม่นละ
ฮะผมจะตัดเลยฮะ และดัดที่หลังครับ
ฮะฮะ
He's a free rambling cowboy, nothing to slow him down. His saddlebags are a suitcase, and the whole damn country's his town. Cameras start clicking when he rides into town, with a smile on his face like some rodeo clown. He's a famous antique from a day that's gone by. When he opens his mouth, there's a voice like a cry. He's a free rambling cowboy,
ทีนี้
nothing to slow him
ขั้นตอนต่อ ไปก็คือเข้า
ครับ
down.
ลวดนะฮะการเข้าลวด
อันดับขั้นตอนที่3เข้า
คือที่ผมต้องตัดอย่างนี้เพราะว่าเวลาเข้าลวดเนี่ยมันจะได้พันสะดวกไม่เกะกะมือ
การเข้าลวดเราควรคำนึงอะไรก่อนที่จะเข้าเราจะต้องใช้ลักษณะยังไงฮะอาจารย์ครับเทคนิคพื้นฐานในการเข้าลวดก่อน
ก็ดูว่ากิ่งใหญ่ไหมถ้ากิ่งใหญ่ก็ใช้ลวดใหญ่
ใช้ลวดใหญ่
กิ่งเล็กก็ใช้ลวดเล็ก
ครับ
นะฮะแล้ววิธีพันเนี่ยเราต้องล็อกให้แน่นครับ นะล็อกให้แน่นในที่
อ๋อนี่เอาลวดพันกับต้นเลย
ฮะ แล้วเราวัดขนาดดูว่า จะใช้ความยาวขนาดไหนนะฮะ
นะฮะ
การล็อกเนี่ยเราล็อกให้แน่นนะฮะแล้วก็เวลาพันเนี่ย พันท้องกิ่ง พันอย่างนี้ขึ้น
พันท้องกิ่งอย่างนี้ก่อนแล้วก็ดันขึ้น
ฮะไม่ใช่ว่าพันอย่างนี้นะฮะผิดวิธีครับ
อ๋อไม่ได้อ๋อต้องเอาจากด้านล่างขึ้นไป
ไม่ได้กิ่งจะฉีกด้านล่างขึ้นไปนะฮะไม่งั้นกิ่งจะฉีกครับ
ครับเอาด้านล่างขึ้นไป
ฮะแล้วก็พันขึ้นไปอย่างนี้
จะ
ฮะทางซีกนี้